โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้มาพบกับผม Garrick7 อย่างเช่นเคย วันนี้ผมจะมาจกกาชาเกียร์นะ เป็นเกียร์คริสต์มาส200เพชรเป็น5+1นั่นเอง แล้วก็มา PVP ให้ดูนะว่า ทีมที่ใช้เกียร์คริสต์มาสทุกตัวมันจะโหดจะเก่งแค่ไหนก็ไปดูนะ โอเค เรามาจะอึ๊บโอเค ได้คาถาคริสต์มาสกางเกง ก็โอ้โหเกลือ โอ้โห หมวกลีโอนาร์ดนะ โอ้โห ID นี้ค่อนข้างสวยเลยนะ 2,200 เพชร ได้เกียร์7ดาว ตั้ง4ชิ้น โหดเกิน เฮ้ย เกินไป โอเค นี่ ก็ได้เกียร์เยอะอยู่ ค่อนข้างเยอะนะ 2,200 รูบี้ โอเค มา PVP ให้ดูนะ มา น่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่าเขามีธาตุน้ำค่อนข้างเยอะ มา ปืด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 โอเค สลับทีม ปืดปืดปืดเรื่อยๆเรื่อยๆ ปืดปืดฉีด ไทกะก็แรงนะ ยังแรงอยู่นะผมว่า เป็นตัวที่ยังแรง ผมอยากให้มันมีเพิ่มศักยภาพอยู่นะ ไทกะ แบบมีเพิ่มอะไรนานา โอเค แบบตีบวก let's go ไหวเปล่าเนี่ย นี่ค่อนข้างพัฒนาเลยนะมาจกเกียร์คริสต์มาสค่อนข้างพัฒนาขึ้นไปเยอะมากๆ ไม่รู้นะว่าจะขึ้น master ได้หรือเปล่า โอเค เรื่อยๆ ต้องได้คัดทีมเอานะ โอเค ปืดปืด let's go โอเค ไหวนะ สบายชิวๆ โอเค ได้อยู่ โอเค ไทกะก็ฉีดยาวๆนะ ค่อนข้างแรง โอเค เป็นวันปิดลีกพอดีนะ แล้วก็มาเล่นในวันอาทิตย์ โอเค แต่น่าจะลงคลิปอีก 2-3 วันนั่นแหละ โอเค เกียร์เขาค่อนข้างแน่นปึกเลย โอเค แน่นมากๆ เกียร์ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ โอเค มา คนต่อไปกันเลย ปื๊ด ปื๊ด โอเค 1 2 3 4 ธาตุน้ำ 4 ตัวมา ปื๊ด <coughs> ขอไปครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด มาแล้ว ปื๊ดปื๊ด โอเค ดาวินซีนะ น่าจะไหว โอ้โห ปืดปืด โอเค โคนี่ อะไร มืดมาจัดการแล้วนะ สตันรัวๆเลย โอเค ปืดโอ้แรงเกิน ไทกาเราแรงอยู่นะ ปืด ไทกะ โอ้โห แรง สี่ทีหนึ่งมี1ศพอ่ะ รับประกันได้เลย ปืด ปืด อุ้ย โอเค วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ let's go โอเค ได้อยู่ โอเค เป็นชัยชนะของเรานะ มาเลย เป็นตำนานเวล 21 มา อุ้ย น่ากลัวอยู่นะทีมเขา โอเค ปืด อุ้ย น่ากลัว 1 2 3 4 มีอยู่ 4 ตัว เป็นธาตุน้ำนะ น่าจะไหวอยู่ ไหวอยู่นะ ปืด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  รัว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  เป็นเกียร์คริสต์มาสทั้งทีมเลยนะ โอเค ทุกตัวเลย โอเค รัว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  มาสี่แรงเกินไทกะ ผมว่าไทกะมันยังเก่งอยู่นะสำหรับผม โอเค แต่มันก็ยังใช้ได้ แล้วแต่คนนะว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่ว่าส่วนตัวผมค่อนข้าง ชอบ ไทกะ ปืด โอ้โห น่าจะ ไหวอยู่นะ โอเค let's go let's go ปืด ปืด โอ้โห บอสจระเข้ถึงกับน็อกเลยนะ ได้อยู่ ปืด ปืด แรงเกิน โอเค ค่อนข้างดีใจนะที่ได้เกียร์7ดาวลีโอนาร์ดมาชิ้นหนึ่ง ก็ได้อยู่ โอเค ไอดีลองจะโหดก่อน ไอดีหลักแล้วนะ โอ้โห อะไรวะนะ แบบ จกได้รัวๆเลย ได้มา น่าจะ5ชิ้นแล้วนะ 2,200 เพชร 5 หรือ 4 นี่แหละ โอเค ไอดีนี้ค่อนข้างคุ้มนะ ส่วน ไอดีหลัก 2,000 เพชรได้แค่ชิ้นเดียวนะ อะไรวะนะ ไอดีหลักไม่เอากับเขาเลย โอ้โห มันก็จกพร้อมๆกันนะ ไอดีหลักกับ ไอดีรอง จกพร้อมๆกันเลย โอเค โอ้โอเค ได้อยู่ ตัวบินตัวใหม่ค่อนข้างป่วนอยู่นะ แต่มันตีป้อมไม่แรงขนาดนั้น แบบตีป้อมไม่ได้ไม่แรงเลยแต่แบบว่ามันเอามาป่วนนะค่อนข้างป่วนได้อยู่มั้ง ก็น่าจะได้แหละ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคได้อยู่ โอเคสี่ทีหนึ่งหายนะ มา โอเคยืนได้ยาวๆยืนส่วนไทกะได้เลยนะโคนี่เรา โอเคมาดี ถึงเราจะแพ้ธาตุแต่เราก็ชนะนะ ยืนนานด้วยเอาดีไม่เป็นไร โอเคการบินน่าจะไหวนะ โอเค ค่อนข้างดีเลยนะเกียร์คริสต์มาส เป็นแบบ ใส่ทุกตัวเลย โอเค เรียบร้อย ปืดปืด โอเค โอเคยาวๆยาวๆ เป็นวันอาทิตย์นะ ต้องจัดสักหน่อย อาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะ โอเคน่าจะไหวอยู่ ปึ๊บปึ๊บโอเคขอใส่แล้วกัน ใส่เล่นๆนะ โอเคผู้พิทักษ์ ปืดปืดปืด โอเคปล่อยแล้วนะผู้พิทักษ์ เอามายิงเล่นนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กันป้อมได้เปล่า โอเคกันได้นะ Let's go ลอง no item นะ น่าจะไหวอยู่ no item โอเคแรงเกิน บอกเลยยิงธาตุไฟก็ตายนะไทกะ โอ้โหโหดอยู่ ปืดปืดโอ้โห หายเกลี้ยงบอกเลย โอเค น่าจะชนะแบบชิวๆนะ no item ไป แต่ผมก็ไม่ประมาทนะว่าจะไม่ no item หรือ no item โอเคฮะ จะ no item หรือไม่ no item โอเค โอเคครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ โอเค bye bye let's go man.